เบอร์เทพมงคลสวัสดีครับ ช่องทางการติดต่อเรานะครับ Facebook ธรรมดาก็จะเป็นเบอร์เทพมงคลนะครับ Line ID ก็จะเป็น @schmersal นะครับ SCHMERSAL ช่อง YouTube นะครับมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ 2 ช่อง คือช่องนี้กับอีกช่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเหรียญนะฮะคือช่องนี้จะเกี่ยวกับ ซิมเบอร์มงคลแล้วก็แบงค์ เลขมงคลนะครับ อีกช่องหนึ่งจะ ที่ทำพร้อมๆกันก็จะเป็นเกี่ยวกับเหรียญนะฮะ www.youtube.com/si Thailand Coin Coin ที่แปลว่าเหรียญนะครับ วันนี้จะมาแจ้ง <coughs> ช่องทางการค้นหาเราหรือ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับว่าตอนนี้เราได้เลือก handle นะครับก็คือ เลือกชื่อช่องแล้วนะฮะก็คือ จะเป็น @ เบอร์เทพนะครับ L <coughs> ตามนี้เลยฮะ slash @ เบอร์เทพนะฮะ BERLNW นะครับ เราค้นหาได้จาก <coughs> Google ได้เลยฮะสมมติเราเข้า Google เราก็พิมพ์ไปได้เลยฮะ www.youtube.com เครื่องหมายทับนะแล้วก็ @ เบอร์เทพ แบบนี้นะ ก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคถ้าเราเข้าด้วย YouTube นะฮะ เรา <coughs> ด้านบนขวามือเนี่ย เรา กดที่รูปแว่นได้เลยฮะแล้ว เราใส่คำว่าเบอร์เทพนะฮะ @ เบอร์เทพ มันก็จะขึ้นมานะฮะก็คือของเราจะอยู่อันที่2เพราะว่าเราไม่ได้โฆษณานะอันแรกก็จะเป็นโฆษณา อันที่2คืออันนี้นะฮะ เรากดเข้าช่องไป จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้นะฮะคือหน้าตาช่องเราจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็น หน้าแรกก็คือจะเป็นที่เราลง วิดีโอไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เราลงไว้ทั้งหมดนะครับ สินค้าที่เรามีขาย เราก็จะมาลงไว้ที่ชุมชนนะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น community นะครับ ก็จะมีว่าตอนนี้เรามี ลงขายอะไรไว้บ้างนะครับ ก็คือถ้ารายการไหนที่ขายไปแล้วเราก็จะทยอยมาลบนะฮะแต่ว่าพอดีช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลามาลงอัปเดตเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว มีเวลาเราจะมาลงเพิ่มเติมนะครับ ใคร จะติดต่อซื้อหรือขายก็ รบกวนทักไลน์นะฮะเพราะว่า ถ้าเป็นเฟซหรือเป็น YouTube คอมเมนต์ไว้เนี่ยบางทีเราไม่มีเวลา มาเช็คนะครับ ไลน์ก็จะเป็น @schmersal เนี่ยนะฮะ SCHMERSAL นะครับ ที่เรารับซื้อ ก็จะมี เหรียญนะฮะก็จะเป็นเหรียญ ช่วงนี้จะเน้นเหรียญ5 กับเหรียญ12 สีนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะ รับซื้อจนถึงปี 50 นะครับ ก็ใครมี คือเราที่เรารับซื้อเนี่ย เรารับซื้อเกินราคาหน้าเหรียญอยู่แล้วครับ แต่ว่า ใครมีพศไหนหรืออะไรเนี่ยลองทักไลน์มาถามนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าคืออย่างนี้ขอแนะนำให้เก็บ หลายๆเหรียญหน่อยครับ มันจะได้คุ้ม กับค่าส่ง เพราะว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะไม่ได้ ออกค่าส่งให้นะครับผู้ขายเนี่ยต้องออกค่าส่งเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี เป็น ไม่กี่เหรียญเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ถ้ามีเป็นสัก หลายสิบเหรียญเป็นร้อยเหรียญอย่างเงี้ยรวมๆกันมาหลายๆพศก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ว่า รับถึงแค่ปี 50 นะครับ ปีอื่นๆเรายังช่วงนี้เรายังไม่เปิดรับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปี กาญจนานะครับเป็น ปี 2539 เนี่ย2539มันจะมีเหรียญอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือ ชุดหมุนเวียนธรรมดานะครับกับ เหรียญกาญจนาที่มันจะไม่เหมือนกันนะฮะคือถ้า คนสะสมเหรียญก็จะรู้ดีนะครับ ก็คือถ้าเป็นปีกาญจนาได้เนี่ยเรา จะพิจารณาก่อนนะครับ ส่วน แบงค์เนี่ย เราก็จะ เราจะเลือกที่เป็นเลขมงคลนะครับ แล้วที่เรามาลงขายอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลขมงคลนะครับ แล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็น แบงค์นำโชคประจำวันเกิดนะครับของแต่ละวันเราก็ลงเป็นชุดอยู่เนี่ยนะลองหาดูได้นะครับ แต่ว่าที่เรารับซื้อเนี่ยเรา เราต้องคัดหน่อยนะครับ เพราะว่า คือ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเพื่อนฝูงที่ทำงาน ธนาคารนะฮะเขาก็คอยเก็บมาให้เราอยู่แล้วนะฮะ จึงบางทีอาจ จะว่าเราซื้อไม่แพงนักอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือนานาจิตตังนะครับ คือเพราะว่าหนึ่งเราซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราไม่ได้ขาย คือเราเก็บไว้สะสมของเราเองอยู่แล้วนะ แต่ว่าบางส่วนเราก็ ถ้าขายได้เราก็ขาย คือ เราต้องบอกก่อนนะเราไม่ได้ขายถูกนะครับ แต่ว่าเราเน้นขายคุณภาพนะครับ แล้ว ของมันจะถูกมันจะแพงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจดีต่อใจกับเรานะ คืออย่าง <coughs> ที่ผมเคยพูดอยู่ประจำคือถ้าเกิดของ อันไหนที่มันใช่เนี่ย เท่าไหร่มันก็ไม่แพงครับ คือ อะไรที่มันดีต่อใจ บางทีบางครั้งเราเสียไป กับ สิ่ง ฟุ่มเฟือยเยอะแยะนะฮะ แล้วแป๊บเดียวมันก็หายจากความทรงจำเราไปแล้ว แต่ว่า ถ้าบางสิ่งบางอย่างเราจ่ายเงินไป พอๆกันเนี่ย แต่สิ่งนั้นยังอยู่กับเราไปอีกนานเลยอย่างบางแบงค์เนี่ย ผมเก็บมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วก็ยังอยู่ในกระเป๋า สตางค์ของผมอยู่จนทุกวันนี้คือมันก็ อาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นหรอกครับ แต่ว่ามันก็ดีต่อใจกับเราว่า เราก็กัดฟันเก็บ <laughs> สิ่งที่เรารักเราชอบไว้ได้นะครับ ตามนี้นะครับ แต่ว่าคือ สิ่งที่อยากจะแนะนำ เบื้องต้นเลยเนี่ยคือสิ่งนี้ผมคิดว่า ดีนะครับ ก็คือ แบงค์นำโชคประจำวันเกิดอย่างน้อยเราควรจะหาไว้นะครับ อย่างที่เราลงไว้คือ ตารางว่า วันไหนจะเป็นแบงค์อะไรบ้างเนี่ยนะฮะ ถ้าเรามีเวลาเนี่ยเรา หาถ้าเราหาเจอเรา ก็มาเก็บไว้นะครับ คือผมทำดูแล้วดีครับ แล้ว คือมันไม่ใช่ผมคิดขึ้นเองผมก็ search จากเน็ตเนี่ยแหละ คือ ผมก็เพิ่งมารู้เมื่อเร็วๆนี้เมื่อไม่นานนี้ แต่ว่า คือเมื่อก่อนมาเนี่ยผมไม่ได้เก็บ ตามวันตามอะไรอย่างนี้นะครับ คือเพิ่ง มาศึกษากัน แล้วบังเอิญ มาดูแล้วเอ๊ะ มันก็ ข้องเกี่ยวกับเบอร์มงคลด้วยเหมือนกัน ก็เลย ทำไปในครั้งเดียวกันเลยนะครับ ส่วน เบอร์มงคล ซิมเบอร์มงคลเนี่ยเราก็ยังขายอยู่นะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกครับเราไม่ได้ขายถูกนะครับ เราขาย ต่ำสุดเนี่ยคือ999 บาท สูงสุดของเราก็ประมาณ 500,000 นะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้ คือ เราจะบอกว่า เราไม่ได้เอาเบอร์มั่วๆมาขายนะครับ คือจะบอกอย่างนี้คือรายอื่นเขาทำยังไงไม่อันนั้นเราไม่ไปพูดถึง แต่ของเราเนี่ย เราคัด ด้วย เว็บไซต์ที่คือเราไม่ได้เป็นหมอดูนะครับ เราเอาเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ยไปคัดจากเว็บไซต์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับประมาณ15เว็บนะครับแล้วเราคัดมา ตามความเชื่อตามหลักการของเราเนี่ยนะฮะ ซึ่ง เราจะพยายามแนะนำให้ผู้ใช้เนี่ย เลือกตาม วันเกิดของเรานะครับซึ่ง มันอาจจะเป็นของใหม่แล้วก็ ที่อาจจะไม่เหมือนกับความเชื่อเดิมๆนะครับแต่ว่า ผมลองมากับตัวแล้วมันได้ผลแล้ว คนที่ เราแนะนำให้ไปเนี่ยเขาก็ได้ผลนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไป ด้อยค่าหรืออะไร ของ ใครๆนะครับคืออันไหนที่มันทำแล้วดีเนี่ยผมก็ว่าก็ดีนะครับ แต่ว่า ของเรา ที่เราทำแล้วเรา สบายใจเนี่ยมันก็ดีทั้งหมดแหละครับ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ